คนใกล้ชิดพูดถึงเบลล่า เรียกได้ว่าเป็นข่าวฮือฮากันไปทั้งโซเชียลเลยก็ว่าได้ การแต่งงานของพระเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงสำหรับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศ ได้แต่งงานกับนักธุรกิจสาวแสนสวย สาววิกกี้ พีมนต์ญา เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าเป็นภาพบรรยากาศที่แสนหวานและดูอบอุ่นเป็นอย่างมากกับงานแต่งของพระเอกหนุ่มเวียร์ วิกกี้ โดยเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้สวมใส่ชุดสูทสีเทาสุดเนี้ยบเข้ากับชุดของวิกกี้ที่เลือกเป็นชุดไทยสีขาวบริสุทธิ์ พร้อมใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขจนล้นออกมา ซึ่งบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นของคู่บ่าวสาวป้ายแดง รวมไปถึงคนในครอบครัว ญาติและเพื่อนๆที่เดินมาร่วมแสดงความยินดี อีกทั้งยังมีเป็นสักขีพยานรักในครั้งนี้อย่างคับขัน ล่าสุดก้องปิยะได้เปิดใจว่าได้ไปทำบุญร่วมกับน้อง เพราะน้องอยากไปทำบุญก็ได้ร่วมบุญกับน้องและคุณแม่น้องด้วย เบลล่าไม่มีสีหน้าเครียดและมีความสุขดีที่ได้ไปทำบุญ เมื่อถามว่าข่าวที่ออกมาหลายคนเป็นห่วงเบลล่า ซึ่งก้องปิยะได้ระบุว่าตนเองไม่ได้ถามน้องเรื่องข่าวเลย เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ยืนยันเบลล่าไม่มีสีหน้าเศร้า น้องมีความสุขในการทำบุญ และเตรียมนัดไปทำบุญที่อื่นต่อด้วย